เอ็งสู้ไหวเหรอ อ้าว นี่เลขนะ บนล่างตรงโต๊ะซื้อให้ครบ รวยแน่ๆ งวดนี้
ความรวยคือการลงทุน โมนาชาแนล เหนื่อยจัง ช่วงนี้รายได้น้อย หาตัวช่วยดีกว่า นี่ไงสำนักอาจารย์
อ้าว ว่าไงล่ะเอ็ง
วันนี้หนูมีเรื่องข้องใจค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวข้าขอไหว้เทพแป๊บนึง
เปิดแรงมากเลยค่ะ
ไม่ต้องพูดมาก เทพกำลังลง อับดุลเอ้ย เอ้ย ถามอะไรตอบได้ ได้ ข้างหน้าคืออะไร เงิน แบงค์อะไร แบงค์พัน นี่ล่ะคืออะไร งู งูกำลังทำอะไร แผ่แบ้แบ้ แห่ แผ่แม่เบี้ย เดี๋ยวขอจูนอับดุลนิดนึง เป็นไงล่ะ อึ้งเลย เทพข้าลงแล้ว
Oh my gosh วันนี้อยากได้ของเด็ดค่ะอาจารย์
มา มา มาใกล้ๆค่ะ มา เดี๋ยวข้าจะเสกมนต์ให้
ทำค่ะนะคะอาจารย์
คาถาเหรอ
ใช่ค่ะกลิ่นปากค่ะ
โทษที 3 วันเอง ลืมแปรงฟันน่ะ
อ๋อค่ะอาจารย์ อาจารย์คะขอคุยกับพี่กันนะคะโตค่ะพี่เมย์ถึงไหนแล้วคะพี่ถึงหน้าสำนักอาจารย์แล้วนะสำนักอาจารย์ชื่ออะไรนะ สำนักอาจารย์แก้วพี่น่าจะถึงแล้วนะ ขึ้นมาเลย
อ้าว นี่พี่เองใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
มา มาใกล้ๆค่ะ ใกล้อีก ดูหน้าหมองๆนะช่วงเนี้ย
ใช่ค่ะอาจารย์ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าเป่ากระหม่อมให้
แรงเหมือนกันนะคะอาจารย์
3 วันเอง
3 วันขนาดนี้หนูตายในปากแล้วมั้งคะ
อย่าพูดมาก มา ต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์ก่อน
ทำยังไงคะอาจารย์
เดี๋ยวเรียกเทพพร้อมค่ะ อ่ะ ลุกขึ้นมา
อาจารย์ขอเลขเด็ดหน่อยสิ
ได้แต่ค่าครูแพงนะเอ็งสู้ไหวเหรอ
เท่าไหร่หนูก็ยอมค่ะ
งั้นเอามาก่อน10,000
มีพอดีเลยค่ะ จะดีเหรอพี่หมี ไม่เป็นไรนะโมนา ความรวยคือการลงทุน ทำไว้นะ
อ้าวนี่เลขนะบนล่างตรงโต๊ะซื้อให้ครบ รวยแน่ๆงวดนี้
เยอะขนาดนี้เลยเหรออาจารย์
เออซื้อไปเถอะน่าเชื่อข้า อ้าวไอ้หนูมาทำอะไรอ่ะวะเนี่ย
ปวดขาค่ะอาจารย์ช่วยผมที
มาเลื่อยเข้ามาใกล้อาจารย์ เอ้ยนี่มันคนหรืองูนี่เลื่อยมาขนาดนี้
เจ็บขาครับอาจารย์
ไหนดูสิเจ็บตรงไหน อ้าวมานั่งตรงนี้ อ่ะเอาขาขึ้นมา เดี๋ยวข้าจะเป่าให้
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม
จะมีหนูตายนะอาจารย์
ไม่ใช่หรอก อ้าวลองเดินสิ
หายแล้วอาจารย์ค่ะ ขอบคุณนะอาจารย์
เอ็งไม่เอาเท้ามาก่ายหน้าข้าเลยล่ะขอบคุณสักขนาดนี้
ผมลืมตัว
อ่ะไม่เป็นไร
อาจารย์ผมให้ค่าครู
เอ้ยขอบใจมาก
ได้ครับอาจารย์
เห็นอิทธิฤทธิ์ข้าหรือยัง
โอ้อาจารย์ของจริงอ่ะ
อันแน่
แกงต้มตุ๋นเข้าคุกกันดี
ๆผมไม่เกี่ยวนะคะ เฮ้ยแกงต้มตุ๋นนี่นา
เอาเงินมาเอาเงินมา เฮ้ยเอามา เอามานี่ไม่ต้อง แย่งกันแล้ว
คนนี้โดนจับแล้วอาจารย์ต้มตุ๋น
อันนี้เลยไป ไปฉันนะ ไปฉันไม่ใช่การต้มตุ๋นไป ไปฉัน
ไปเกือบไปแล้วนะเราโดนจับได้สักก็ดีสมน้ำหน้า
君の虜になってしまえば。
きっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘
เชื่อ คนง่าย ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไล
れないで。
ค์กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
บ๊ายบา ย